รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการอยู่เย็นเป็นสุขโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปพบกับเส้นทางสร้างสรรค์ความสุขภายใต้ร่มแห่งธรรมในพระพุทธศาสนาครับ มีสองช่วงของรายการนั่นก็คือช่วงธรรมะสำหรับผู้ใหญ่เรียกว่าช่วงธรรมนำทาง และช่วงที่สองธรรมะสำหรับเยาวชนวัยใสใจธรรมะ ในช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาถัดจากวันวิสาขบูชาคือวันอัฐมีบูชาเป็นวันน้อมรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโอกาสวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่ควรจะได้ระลึกนึกถึงพระพุทธองค์เป็นพุทธานุสติดังเช่นธรรมะสำหรับผู้ใหญ่ในวันนี้จะนำเสนอในตอนแสงสว่างแห่งธรรม ในวัน อัฐมีบูชาครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอยู่เย็นเป็นสุขช่วงธรรมนำชีวิตรายการนี้ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเพื่อน้อมนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องมือให้ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้นำไปพัฒนาชีวิตเป็นเครื่องมือที่ใช้ พัฒขอไป เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคน วันนี้มีเนื้อหาสาระที่สำคัญนะฮะเนื่องจากเราใกล้จะถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง เราเรียกวันนี้ว่าวันอัฐมีบูชาวันอัฐมีบูชาจะมีความสำคัญอย่างไรวันนี้ได้รับเมตตาจากท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยท่านดำรงตำแหน่ง รองอธิการบดีวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยนอกจากนั้นพระเดชพระคุณยังเป็นพระสังฆาธิการนะเป็นเจ้าอาวาสวัดทองเนียมพระเดชคุณพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพระเดชพระคุณไปพร้อมๆกันนะพระเดชพระคุณพระมงคลธรรมวิธานผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กราบถวายความเคารพครับ จะมาไขรหัสครับพระคุณครับตามตามที่ก้าวได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่า ส่วนใหญ่ญาติโยมสาธุชนจะจดจำวันสำคัญทางพุทธศาสนาหลักๆก็จะมีวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชา แต่น้อยคนมากนะฮะที่จะทราบว่ามีวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่ วัดวาอารามและพุทธศาสนิกชนหลายท่าน ได้ไปร่วมกันนั่นคือวันอัฐมีบูชาตรงนี้อยากจะขอเมตตาพระเดชพระคุณได้ขยายความสักนิดครับว่าวันอัฐมีบูชาคือวันอะไรอย่างไร
ก็ควรจะรู้คำว่าอัฏฐะคือตัวเลข
ครับ ครับผม
เป็นภาษาบาลี อัฏฐะแปลว่าแปดเช่นอัฏฐบริขาร
อืม ครับ
บริขารของพระ มีแปดอย่างสำคัญอย่างนี้เป็นต้น นั้นนับจาก วันเวลาแห่งองค์พระบรมศาสดา ได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน เนื่องไปอีกแปดวัน
แปดวัน
ทำอะไร
ครับ
นั่นคือวันอัฐมีบูชา เป็นวันถวาย พระเพลิงพระบรม
อืม
ศพพระสรีระของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ พระเจ้าเสด็จขันธปรินิพพานวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก
ครับ
นะครับจากนั้นนับมา
แปด
แปดวัน
วันที่แปดครับ
แปดวันนะครับเจ็ดราตรีแล้วก็เข้าวันที่แปด
ครับ
ถวายเพลิงพระบรมศพ
ครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นเหตุที่คนไทยเราหรือว่าชาวพุทธเราบางครั้งก็ไว้ศพเจ็ดวันนะครับ
ครับ
เอ่ออันนี้ทราบถึงความความลุ่มลึกและความสำคัญของวันดังกล่าวและเป็นความอัศจรรย์ด้วยในในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนแต่ถ้าพูดในมิติมุมมองของคนรุ่นใหม่
ครับครับ
ท่านเอ่อเด็กรุ่นใหม่ในปัจจุบันเขาอาจจะจะสะท้อนว่า ก็ก็ท่องมานะฮะวัน
อ๋อ
เอ่อ มาฆบูชา
ครับ
จาตุรงคสันนิบาตคืออะไรวันวิสาขบูชา
ครับ
เรื่องของประสูติตรัสรู้และปรินิพพานคืออะไรวัน อาสาฬหบูชาเรื่องของการแสดงปฐมเทศนาหรือแม้แต่เนี่ยวันที่เรากำลังคุยกันวันอัฐมีบูชาเป็นการ น้อมรำลึกถึงวันแห่งการถวายพระเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแล้วจะอย่างไรฉันก็ไปเวียนเทียน หรืออย่างไรทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าคนรุ่นใหม่จะนำวันเหล่านี้ไปเป็นหลักคิดหรือว่าเป็นเครื่องมือในการถอดรหัสในการดำรงชีวิตอย่างไรบ้างครับ
น่าจะเป็นข้อ สำนึกสำเนียกให้เห็นถึงความเป็นจริง
ครับ
อยู่กับความเป็นจริง และทำความจริงให้เป็นประโยชน์ ก็คือถ้าอยู่กับความเป็นจริงรู้ปัจจุบันเป็นสำคัญ ก็คือรหัสที่จะถอดเข้าไปว่า เราคงไม่ให้โทษใคร เพราะความเป็นจริงเราเป็นมนุษย์
อืม ครับ
หรือเป็นชาวพุทธ มีอะไร มีเหตุมีผล ก็คือกรองไปตามความรู้ด้วยความคิดชอบ ในมรรคมีองค์แปดประการนั้นเป็นองค์ขับเคลื่อน
ครับผม
แล้วก็ความเห็นชอบมาเป็นตัวตน คือสร้างเป็นรูปลักษณ์ขึ้นมาทางกายทางเสียง เป็นความดีที่ขับเคลื่อนมาสู่ การปฏิบัติที่สืบต่อ มุ่งมั่นตั้งใจเป็นสมาธิ เป็นวิธีปฏิบัติที่เห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้งเข้าไป รู้จักการละวางความยึดมั่น รู้จักแบ่งปัน รู้จักการให้ นี่คือผ่านสมาธิไปสู่วิปัสสนา ที่เราจะได้คุณค่าจริงๆของวันดังกล่าว เพราะทุกคนหรือสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนไม่มีอะไร ไม่เป็นเจ้าของ
สังคมทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะเป็นสังคมที่ เร่งรีบ เป็นสังคมที่แข่งแย่งแข่งขัน แล้วก็เป็นสังคมอุดมความเครียดนะ <laughs> วันนี้ทุก
ก็ดมความเครียด
ทุกคนไปที่ไหนก็มีแต่ความเครียดนะ จน จนคนในปัจจุบันเนี่ยเป็นโรคทางจิตมากกว่าทางกาย ถ- ถามว่าทำไมถึงทราบก็ไปดูจากงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขที่ลงไปด้านสุขภาพจิตหรือสุขภาวะทางจิตของคนเรา ปัจจุบันรู้สึกว่าจะเป็นวิกฤตสำคัญอีกวิกฤตหนึ่งของสังคมไทยของเรา เพื่อคุณได้ไขรหัสออกมาเรื่องของการละการปล่อยการวาง ถ้าเราละเราปล่อยเราวางได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คงจะทุเลาเบาบางลง แต่บางครั้งเนี่ยเมื่ออยู่ในสถานะเวลาเราไปคุยกับโยม อ๋อใช่สิ ท่านไม่มีลูกไม่มีเมียเนี่ยท่านพูดได้ ขออภัยนะครับท่านพูดได้
นะครับ
ท่านลองมาเป็นแบบโยมสิคะ ท่าน ท่านจะได้รู้ว่ามันลำบากแค่ไหนอย่างไร ถ้าเจอกรณีแบบนี้เราจะคุยกับโยมเขาว่ายังไงเพื่อนคุณครับ
ตั้งสติให้มั่น แต่คำว่าสติคือรู้ปัจจุบัน
ครับ
ฉะนั้น หายใจลึกๆเหมือนยืดให้เห็นความเป็นจริง
อืม เราโยม ตั้งใจลึกหายใจก่อน
หายใจการใจลึก
หายใจก่อน
หายใจลึกๆ ทัก ถึงตนเอง คืออย่ามองไกล
ครับ
มองใกล้มาที่ตน เหมือนหายใจก็คือนึกถึงความเป็นจริงที่เราและมันเป็นเหตุสัมผัสองค์ แล้วก็ค่อยๆผ่อนคลายออก เหมือนเราเบรก ความรู้สึกที่กำลังไหลไปตาม
อืม
หรือถือตัวตนก็ตามโลภก็ตาม
อืม
โกรธก็ตามเนี่ยกำลังไหลอยู่
ครับ
เราได้ ผละหรือได้ จิตสำนึกด้วยมีสติตั้งมั่นรู้ทัน อ๋อ มีคำว่าอ๋อเกิดขึ้น แล้วก็ อยู่กับความปัจจุบันและ ตั้งมั่นกระทำ เพราะว่าทุกสิ่งอย่าง โดยเฉพาะถ้าภายนอก เอามายึด <laughs> มันผิดปกติ นั้นทำปกติให้เกิดด้วยการรู้จัก พอรู้จักวางก็จะเกิดความเป็นจริงที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาในปัจจุบันขณะนั้น
เจ้าคุณครับแม้วันนี้ชัดเจนมากได้เนื้อหาธรรมะได้หลักคิดได้ประเด็นสำคัญต่างๆพระเดชพระคุณเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยมงกุฎราชวิทยาลัยในตำแหน่งรองอธิการบดี
ครับ
วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยถ้าญาติโยมสาธุชนติดตามรับชมอยู่ตรงนี้อาจจะเกิดข้อคำถามในใจว่าเอ๊ะ อยู่ตรงไหนอย่างไรสิรินธรราชวิทยาลัยแล้ว
อยู่ตรงไหน
มีการให้บริการทางการศึกษาอย่างไรบ้างครับ
ครับเป็นลูกคนที่สองของแม่ชื่อมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย สถาบันอันยาวนานในขณะนี้หนึ่งร้อย สามสิบเอ็ดปีล่วงแล้วจะเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง นี่คือมมร ฉะนั้นลูกคนที่สองชื่อวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย เดิมเรียกว่าวิทยาเขตอ้อมใหญ่แต่ตั้งอยู่ในพื้นที่นครปฐมอยู่ในเขตอ้อม เดิมอยู่อ้อมน้อย
ครับผม
กระทุ่มแบนสมุทรสาครแต่อ้อมน้อยกับอ้อมใหญ่เขาอยู่ติดกัน <laughs> เป็น border ฉะนั้นเลือกไปอยู่อ้อมใหญ่
ครับ
นะอยู่อ้อมกอดที่ใหญ่เข้านครปฐมเลย นั้นอยู่ในแดนรอยต่อตรงนี้นะออกจากกรุงเทพมาประมาณยี่สิบกว่ากิโล
ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณมากครับ ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะฮะวันนี้เราได้รับทราบวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนั่นก็คือวันอัฐมีบูชาเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะเป็นวันสำคัญที่พุทธศาสนิกชนได้ตระหนักถึงการปล่อยการละการวางการเข้าใจตัวตนว่าตัวตนคืออะไรสุดท้ายเราก็จะได้เข้าใจชีวิตนะฮะว่าเราจะคลายความยึดมั่นถือมั่นนำสู่บรมสุขได้อย่างไรวันนี้พระเดชพระคุณพระมงคลธรรมวิธานผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอรท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้ฝากธรรมะสำคัญไว้รายการหมดเวลาแล้วนะฮะขอเชิญทุกท่านได้ติดตามรับชมรายการของเราได้ใหม่ที่นี่ทางช่องทางที่ท่านรับชมอยู่นี้ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่ท่านผู้ชมรายการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ช่วงที่สองของรายการธรรมะสำหรับเยาวชน วัยใสใจธรรมะ คงมีคำถามมากมายเกี่ยวกับวิธีการที่จะทำบุญของเด็กๆและเยาวชน หลายคนบอกว่ายังเป็นเด็กไม่มีเงินไม่มีทองทำบุญ และทำบุญอย่างไรจึงจะเหมาะสำหรับเด็กนักเรียนหรือสำหรับเยาวชน วันนี้จะนำเสนอในช่วงเรียนดีมีศีลธรรม ติดตามรับฟังได้เลย รับชมได้เลยครับ
สมัยก่อนเขาทำบุญกันโดยไปวัด ใส่บาตร ฟังเทศน์ แต่สำหรับผมยุคนี้ไม่ค่อยมีเวลาไปวัด แล้วแบบนี้จะทำบุญยังไงล่ะครับ
อืมสมัยนี้ไม่มีเวลา ทำบุญยังไง ที่จริง ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปที่วัด การทำบุญ อย่างในหลักพระพุทธศาสนาเรียกว่าไตรสิกขา ทาน ศีล แล้วก็ปัญญาหรือว่าสมาธิเนี่ย ก็คือให้ทานแบ่งปันกันคนใกล้ก็ได้ ให้เพื่อน แม้แต่ให้ อาหารสุนัขอย่างเงี้ยและที่สำคัญก็คือการให้อภัย ไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตไม่พยาบาทใครให้อภัยกัน ผิดก็รู้จักขอโทษ เป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปที่ไหนแล้วอยู่ที่เราเนี่ยรู้จักการให้ ให้อาหารปลาอย่างงี้เนาะเราไปให้กันปล่อยปลาปล่อยนก ก็แล้วแต่นี่คือทาน ศีล ไม่ต้องไปรักษาที่วัดรักษาที่ตัวเรา รักษาที่ใจเรา การพูดการกระทำ มันจะทำให้เราได้บุญ ไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่ขี้ปดไม่หมดสติเป็นผู้มีศีลได้บุญเรียกว่าสำรวม ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะศีลนี่เป็นเรื่องการอยู่ร่วมกันในสังคม ตั้งแต่สองคนขึ้นไปต้องมีกฎมีระเบียบ แล้วศีลนี่คือเป็นหลักการที่ให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้บุญและรักษาศีล แล้วก็การเจริญภาวนา ทำใจให้นิ่งทำใจให้สงบ ไม่ให้วุ่นวาย ไม่เป็นโรคประสาท พอเป็นโรคประสาทก็อาละวาดไปทั่ว เพราะนั้น ไม่ต้องไปที่วัดก็ได้ นะ อยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่โรงเรียนก็ได้อยู่ที่ทำงานก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ในสนามฟุตบอลก็ยังให้อภัยกันได้ใช่ไหม รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ที่เป็นข่าวใช่ไหมที่เตะขากันหน่อยหนึ่งนักฟุตบอลก็ไปเตะกันเลยอย่างเงี้ย มัน ก็เป็นบาปแหละนะแต่ว่าถ้าเรารู้จักเป็นผู้มีธรรมะรู้จักให้อภัยไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการฝึกฝนฝึกความอดทนไปด้วยรู้จักให้อภัย เนี่ยไม่จำเป็นจะว่าจะต้องไปวัดอยู่ที่ไหนก็ ปฏิบัติทำได้แล้วก็ได้บุญได้ตลอดเวลา
ถ้าไม่มีเงินแล้วทำบุญแบบไหนได้บ้างครับ
ถ้าไม่มีเงินแล้วทำบุญแบบไหนได้บ้าง โอ้อันนี้ บุญไม่ใช่สินค้าเนาะที่จะต้องไปซื้อ เราไม่มีเงินเราก็สามารถทำบุญได้ เยอะแยะเลย เช่นมีน้ำใจพูดจาอ่อนหวาน เป็นบุญแล้วนะ ไม่แยะยุแยงแต่แข่งรั่วเป็นบุญแล้วนะ ไม่บูลลี่คนอื่นเป็นบุญแล้วนะ เพราะบุญนี่มันหาได้ตลอดเวลาเราเก็บขยะในโรงเรียนเนี่ย เป็นบุญแล้วนะเห็นเศษแก้วตกอยู่นี่เออเดี๋ยวรถจะมาเหยียบหรือว่าเพื่อนจะมาเหยียบ เรามีเมตตา เก็บซะ เดี๋ยวคนอื่นเขามาเหยียบแล้วมันอันตรายอย่างเงี้ยเราน้องๆมาเหยียบ มันจะบาดมันจะตำมันจะทิ่มเอาเราก็เก็บ นี่ได้บุญแหละ แต่บางคนเห็นแล้วก็ข้ามไปเฉย ไม่ได้บุญด้วย แต่บางคนหนักกว่านั้นอีก เขี่ยมาใส่ทางเลยดูที่ว่าใครตาเซ่อจะมาเหยียบ ไม่ได้บุญยังเป็นบาปอีก เพราะนั้น การทำบุญเนี่ยคนมีปัญญาอยู่ที่ไหนก็หาบุญได้ตลอดเวลา เพียงแค่เราเข้าใจ เช่นช่วยคุณครูยก ของถือหนังสืออะไรเงี้ย นี่ก็ได้บุญหรือว่ายกมือไหว้เนี่ย ก็ได้บุญ หรือง่ายที่สุดเลยคนอื่นเขาทำดีเราอนุโมทนายินดี ก็ได้บุญแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเงิน ในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย กิริยาวัตถุสิบประการ การทำบุญสิบอย่าง มีแค่ข้อแรกแล้วที่ให้ทาน ที่จะต้องใช้เงินใช้ของแต่นอกนั้นเนี่ย ไม่ต้องใช้เลย เช่นพูดจาอ่อนหวานขามเพราะอ่อนน้อมถ่อมตน บอกบุญแก่ผู้อื่นชวนคนอื่นทำบุญ ชวนกันไปเก็บขยะชวนกันกวาดห้องน้ำ อันนี้มันได้บุญอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้เงินใช้แรงก็ได้ ใช้ใจนอบน้อมก็ได้อนุโมทนากับเขาก็ได้ นี่คือไม่จำเป็นจะต้องใช้เงิน แต่ต้องมีใจต้องใช้ใจ อันนี้สำคัญ นะ เพราะนั้นไม่จำเป็นว่าทำบุญจะต้องใช้เงินไม่มีเงินก็ทำบุญได้บางทีได้ได้มากกว่าด้วย เจริญพร
ทำบุญแบบไหนถึงจะเหมาะกับวัยเรียนคะ
ทำบุญแบบไหนถึงจะเหมาะกับวัยของเราเนาะ ในวัยเรียนที่สำคัญก็คือการตั้งใจเรียน ทำหน้าที่ รู้จักไหมว่าหน้าที่คืออะไร หน้าที่คือทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อะไรที่อยู่ตรงหน้าเราทำตรงนั้นแหละอยู่โรงเรียนเราก็ตั้งใจเรียน ถือว่าทำหน้าที่อยู่บ้านเราก็เป็นลูกที่ดี อยู่กับเพื่อน เราก็ทำเป็นคนดีกับเพื่อนนี่คือทำที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดี โดยเฉพาะในวัยเรียน พ่อแม่ตั้งใจอยากให้เรามีความรู้ อยากให้มีการศึกษา แล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ได้ เวลาอยู่วัยเรียนนี่ ก็คือ จะต้องเรียนหรือว่าวัยทำงานก็ต้องทำงาน ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเนี่ยตามวัยตามวันตามเวลาตามหน้าที่ จึงบอกว่าทำหน้าที่คือทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่คนทำหน้าที่ของตนเองไม่ค่อยถูก หลวงพ่อพุทธทาสจึงเขียนหนังสือว่าคู่มือมนุษย์ หลักธรรมที่พระเจ้าสอนว่าให้เราปฏิบัติ ให้ความเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้น ในวัยเรียนของเราทำหน้าที่วัยไหนก็ตามทำหน้าที่ของตนให้เหมาะสม
ถ้าผมทำบุญไปแล้วแต่ยังมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น แปลว่าผมทำบุญไม่พอหรือเปล่าครับ
ทำบุญแล้วยังมีเรื่องแย่ๆเนาะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจเนาะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ บางคนทำดีแล้วไม่ได้ดี ก็ไม่อยากทำดีแล้ว ทำดีไม่เห็นได้ดี ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปคิดไปอย่างนู้นเลย กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลย สำคัญเนาะอันนี้ปัญหานี้ดีมากเลย ว่าทำดีทำไมยังไม่ได้ดี อาจจะทำดีไม่ถูกดี ทำดียังไม่ถึงดี ก็เลยยังไม่พอดี มันเราปลูกต้นไม้เนี่ย มันรอดทุกต้นไหม ปลูกไม่รอดเนาะบางต้นก็รอด บางต้นก็โตบางต้นก็ตาย ทำดีถูกบุคคลได้ผลทันที ทำดีถูกดีนั้นมีค่าทำดีถูกเวลาค่ามหันต์ทำดีถูกบุคคลผลอนันต์ ทำดีด้วยความหมั่นนั่นได้ดี ทำดีไม่ถูกดีหมดค่าทำดีผิดเวลาค่าหดหาย ทำดีผิดบุคคลผลอาจถึงตาย ทำดีสิ่งใดพิจารณาให้ดี เพราะนั้น ทำดีบางครั้งต้องอดทนบางทีเราอาจจะมีบาปเก่าบ้างกรรมเดิมบ้าง มันเลยให้ผลอย่างนั้นอย่าไปน้อยใจ ทำดีต้องให้ถูกดี ให้ถึงดีแล้วก็รอเวลาด้วยความอดทนเหมือนผลไม้ต้องรอฤดูกาล แต่กินทุเรียนตลอดทั้งปีไม่ได้นะต้องรอให้มันถึงฤดูกาล ไม่งั้นเป็นการบังคับมันจะไม่ ไม่สมบูรณ์ เนาะเพราะนั้นนี้ ต้องเข้าใจจะได้ไม่เสียใจว่าเราทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำดีต้องดีแน่ๆแหละก่อนทำคิดดี ขณะทำนี่ก็คือทำดีพูดดี เดี๋ยวดีมันเกิดเองตามวันตามเวลาตามเหตุตามปัจจัยเจริญพร
ขอบคุณพระอาจารย์มากๆค่ะ วันนี้ได้ข้อคิดเยอะเลย สรุปก็คือ ทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงิน แค่ทำความดีคิดดีพูดดีก็ได้บุญแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองอะไรมากมาย และที่สำคัญก็คือให้เราเข้าใจ ว่า ทำดีทำอย่างไรมันเป็นกุศล ทำบุญได้บุญแต่ว่าทำความเข้าใจได้กุศลกุศโลภวะ ก็คือฉลาดเข้าใจว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรอะไรถูกอะไรผิด อะไร เป็นบุญอะไรเป็นบาปอะไรหยาบอะไรละเอียดเกิดจากกุศลที่เราเข้าใจเพราะนั้นทำบุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินเจริญพร
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทย ดำเนินการภายใต้ปรัชญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนา ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เปิดสอนระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เปิดรับสมัครทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป แบ่งออกเป็นสี่คณะวิชา คือคณะศาสนาและปรัชญา คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ และบัณฑิตวิทยาลัย โดยมีทั่วประเทศเจ็ดวิทยาเขต สามวิทยาลัยดังนี้ วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม วิทยาเขตอีสาน จังหวัดขอนแก่น วิทยาเขตล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช จังหวัดนครศรีธรรมราช วิทยาเขตร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด วิทยาเขตศรีล้านช้าง จังหวัดเลย มหาประชาบดีเถรีวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมา สำหรับการศึกษาของสตรีและแม่ชีโดยเฉพาะ วิทยาลัยศาสนศาสตร์ยโสธร จังหวัดยโสธร วิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
เรามหามกุฏไม่หยุดนิ่ง มุ่งมั่น
บุคคลใดทำการงานโดยไม่ซื่อสัตย์ โดยทุจริต เป็นอันธพาลที่ปลอมตัวมาในคราบของคนดี ก็ไม่ควรจะต้องพูดถึงกัน เพราะไม่ว่าเขาผู้นั้นจะหวังผลประโยชน์สำหรับใครๆ ก็ล้วนแต่เป็นบาป นำความตกต่ำ เสื่อมถอย เป็นที่หมายได้ทั้งในชีวิตนี้และในชีวิตหน้า ขอเตือนใจทุกท่านให้มีอุดมการณ์เพื่อการทำงานและการดำรงชีวิตโดยมุ่งถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์เฉพาะตน หรือเฉพาะบุคคลหนึ่งบุคคลใดตามหลักในทางพระพุทธศาสนา พระโอวาท สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
ท่านไม่มีลูกไม่มีเมียเนี่ยท่านพูดได้ขออภัยนะครับท่านพูดได้ท่านลองมาเป็นแบบโยมสิคะท่านท่านจะได้รู้ว่ามันลำบากแค่ไหนอย่างไร
นะครับ
ถ้าเจอกรณีแบบนี้เราจะคุยกับโยมเขาว่ายังไงเลยคุณ
ตั้งสติให้มั่นแต่คำว่าสติคือรู้ปัจจุบัน
ครับ
นั้น หายใจลึกๆเหมือน
ทำชั่วได้ดีมีถมไปคิดไปอย่างนู้นเลย กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลย สำคัญเนาะอันนี้ปัญหานี้ดีมากเลย ว่าทำดีทำไมยังไม่ได้ดี อาจจะทำดีไม่ถูกดี ทำดียังไม่ถึงดี